กดอัปเดตมือถือ Samsung แทนที่เครื่องจะดีขึ้น แต่เคยไหม มีปัญหามากกว่าเดิม ช้าแลคแบตไหลกล้องก็กระตุก นั่นเป็นเพราะว่าการอัปเดตมันไม่สมบูรณ์ เพราะไม่ได้เคลียร์ขยะทิ้ง เราไม่ได้ทำการ wipe cache partition ในมือถือ Samsung มาดูวิธีการกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการปิดมือถือไปนะครับ กดปิดเครื่องนะครับ ให้เครื่องดับไปเลย ต่อมาให้เตรียมสายชาร์จมานะครับ จะเป็นแบบ ยู เอส บี C ไป ยู เอส บี C ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแบบ ยู เอส บี Type A นะครับ ไป ยู เอส บี Type C ก็ได้ครับ อุปกรณ์ถัดมาที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือคอมพิวเตอร์นะครับ หรือจะเป็น MacBook ยังไงก็ได้นะครับ ให้เปิดเครื่องไว้นะครับ สาย ยู เอส บี นะครับ ฝั่งหนึ่งให้ต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ สาย ยู เอส บี อีกด้านหนึ่งนะครับ ต่อกับมือถือ Samsung นะครับ เสียบเข้ามานะครับ อ่า มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ อ่า รอให้มันวิ่งสักรอบนึงก่อนนะครับ ให้สถานะชัดเจนนะครับ โอเค ทำขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม power กับปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ พร้อมกันนะครับ ปุ่ม power ปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ กดไปพร้อมกันนะครับ เมื่อขึ้นโลโก้ Samsung แบบนี้ปล่อยมือทันทีนะครับ ถ้าทำถูกต้องนะครับ เครื่องจะบูตเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ อ่า ในหน้านี้นะคะ โอเค เห็นชัดไหมโอเค ให้เราใช้นะครับ ปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ ในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ให้เราเลื่อนเมนูลงมานะครับ จนเจอบรรทัดที่เขียนว่า Wipe Cache Partition ดูดีๆนะครับว่าเป็น Wipe Cache Partition เพราะว่าการ Wipe Cache Partition เนี่ย มันไม่ได้ทำให้ข้อมูลหายนะครับ แต่คำสั่งที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ Factory Reset ตัวนี้จะทำให้ข้อมูลในเครื่องหายเลือกให้ถูกนะครับ ดูดีๆ ให้เรากดปุ่ม power นะครับ ที่มือถือนะครับ เป็นการเลือกการตกลงนะครับ แล้วหน้านี้เขาก็จะบอกนะครับว่า ถ้ากดไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ โอเคนะฮะ เรากดเราเลื่อนบวกลบนะครับ ขึ้นลงเสียงเนี่ยให้มาเป็น yes นะครับ เสร็จแล้วก็ปุ่ม power นะครับ มั่นใจว่าเลือก wipe partition cache ถูกต้องนะครับกด yes นะครับ ข้างล่างเขาก็จะจะทำงานนะฮะนี่จะตรงนี้จะมีเขียนว่า cache wipe complete นะครับ ต่อมานะฮะ เราจะทำการ reboot มือถือนะครับ อ่า มันจะไปอยู่ที่คำสั่ง reboot system now อยู่แล้วนะครับ เราก็กดปุ่ม power นะครับ ของ Samsung ไปนะฮะ เดี๋ยวเขาก็จะทำการ reboot เข้าตัว Android ครับ นี่ครับ กลับเข้า Android แล้วถ้าเลือกถูกแอปเอิร์เกมอยู่ครบข้อมูลไม่หายแน่นอนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ